กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ งวดก่อนนะคะ เม็ดเดียวนะคะ น้องสาวโซ่ให้ 5 ไปนะคะ มาอยู่คู่เดียวพี่น้อง โอ้ยโพดโพบุกโมบุกแตงนะคะ มาอยู่ 55 นะคะ คู่เดียวนะคะ เกือบจะไม่รอดค่ะ เม็ดเดียวแข็งแข็งเม็ดเดียวอีลีอีหลอเลยนะคะ สำหรับใบน้อยของเราได้เฮอยู่นะใบน้อยถ้าใครได้ตามเนาะ ถ้าใครได้ตามใบน้อยนะคะ ใบน้อยเข้านะคะ20อยู่นะคะ ใบน้อยของเราไม่ผิดหวังนะ สำหรับวันนี้นะคะ น้องสาวโซ่ให้เด่นไปที่ 7 กับ 2 นะคะ เด่น 7 และเด่น 2 นะคะ แอดมินขอรูดไปที่ 2 นะคะ 7 ก็ชอบนะ 2 ก็ชอบ แต่ 9 รู้สึกไม่มัน นานแล้วนะคะ 9 9 เป็นเลขเดียบดับนะพี่น้องแต่ไม่อยากตามนะ 9แต่ถ้า 5 มาทีหลังก็ได้เฮเหมือนกันนะ ชอบมาตามหลังเนาะ แอดมินขอรูดไปที่ 2 นะคะ 7 ก็ชอบ 2 ก็ชอบนะพี่น้อง ขอรูด 2 แล้วกันนะคะ ตอนแรกว่าจะรูด 7 นะคะ 2 0 2 1 เมื่อวาน 2 ก็มาแล้วนะคะ 2 2 2 3 2 4 2 5 2 6 2 7 2 8 2 9 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น 25 28 29 21 23 นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตเขียนใบน้อยแป๊บหนึ่งนะคะเผื่อใครชอบเนาะ ตามใบน้อยนะคะ อันนี้คือใบน้อยของเรานะคะ จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับใครชอบใบน้อยนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกด love กดไลค์นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า